เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมมีการอัปเดตใหม่นะฮะโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับผมก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันเดี๋ยวเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมเลยครับท่านผู้ชม เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ add ไปเลยที่ ไลน์ แอด PowerPay มีแอดนำหน้าหรือสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปที่เพจ PowerPay นะฮะกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติม เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผมสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอยากเติมตอนไหนเติมได้เลยนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง PowerPay เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมโอ้โหตื่นใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยอัปเดตเฉยนะครับผมอันแรกเลยแล้วกันเนาะล่าสมบัตินะครับผมไอ้ตรงนี้ล่าขุมทรัพย์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงทางด้านของล่าขุมทรัพย์เก้าแดนนะครับผมนะโอ้ท่านผู้ชมรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้คือของที่เพิ่งอัปเดตมาในวันนี้นะวันที่สิบหกเดือนสองปีสองพันยี่สิบสามนะครับผมสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะอุ้ยตรงนี้สามารถซื้อได้ร้อยครั้งเลยเหรอร้อยครั้งเท่ากับหนึ่งหมื่นอ๋อมันซื้อได้ ภายในหนึ่งสัปดาห์ทุกคน สัปดาห์หนึ่งก็รีสัปดาห์หนึ่งก็รีอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่มันคือป้ายอะไรวะเนี่ย ต้องซื้อต้องซื้อต้องซื้อต้องลองดู มันสุ่มได้ร้อยครั้งอ่ะคนดู อ๋อมันเป็นป้ายไอ้นี่คนดูมันเป็นป้ายทางด้านของ อ่าแสงดาวเดือนเงานะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นทางด้านของคลื่นทรายซัดซานะครับผมคลื่นทรายซัดซาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับสมบัติหลุงเพลิงอ่ะเออประมาณนี้นะครับผมดูดิโอ้เพิ่มเลือดเพิ่ม damage นะครับผม เพิ่มป้องกันอะไรต่างๆแบบลืมล่ำเลยนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนที่มีกับไม่มีเนี่ยก็คงจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะดูดิ โอ้แล้วเพิ่มเยอะด้วยนะประเด็นเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยเกือบสามแสนเลยนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยเกือบสองแสนห้านะครับผมข้างบนนะไอ้ข้างล่างนี่คือแบบพลังโจมตีสามแสนสี่อ่ะคนดู status ทั้งหมดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันหน่อยแล้วว่าไอ้พวกชุดพวกนี้นะครับผมมันจะเลื่อนขั้นยังไงได้บ้างนะ มันจะเลื่อนขั้นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะนี่ดูดิ ช่วงชิงใต้ล่าผลผลิต อ่าจากมอนป่านะครับผมเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ชุดคุมนกกระเรียนนะครับผม แล้วก็จะมีกระบี่ลุงขาว ง้าวเซี่ยวจันทรานะครับผมแล้วก็ทางด้านของมงกุฎสวรรค์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของอ่าสมบัติลุงเพลิงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของสมบัติลุงธรรมดากันดีกว่าอันนี้คือสามารถ ซื้อได้นะคนดูสัปดาห์ละหนึ่งร้อยนะครับผมสัปดาห์ละหนึ่งร้อยป้ายนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะหาทางด้านของ สมบัติใส่นะครับผมตรงนี้มันจะมาใส่ตรงไหนอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูดิในตัวละครของเรา มันต้องมีช่องอะไรเพิ่มขึ้นมาแน่เลยอะ
ห้าแม่ทัพที่ดีที่สุดแห่งยุค
ช่องสมบัติเหรอเดี๋ยวไปดูก่อนนะ เอ๊ก็ไม่มีนี่หว่า
ห้าแม่ทัพที่ดีที่สุดแห่งยุค
เดี๋ยวรออัปเดตทีเดียวแล้วกันเนาะคนดูเนาะเพราะว่าผมเพิ่งตื่นด้วยอะแล้วมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะไปใส่ยังไงหรือว่ามันเป็นแบบเปิดแบบภาพวะคนดู เปิดแบบภาพแล้วมันสามารถใช้ได้เลยปะอย่างงี้ปะ โอ้ต้องมีอีกหลายอันนะต้องมีเยอะเลยนะเนี่ยดูดิ อ่ะเดี๋ยวเราไปกดสุ่มดูก่อน มันจะอยู่อันเดียวกันกับทางด้านของศาสตราเทพนะครับผม ล่าสมบัติ อ่ะลองสุ่มดูสุ่มแบบสิบครั้งอ่ะน่าจะโอเค อุ้ยเป็นจุดๆแบบนี้คล้ายๆเกมไอ้นี่เลยอ่ะที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้แต่จำชื่อไม่ได้ที่มันเป็น อ่าทับนรกทับสวรรค์ทับเซียนอะไรนั่นอ่ะเฮ้ยได้อะไรเนี่ยเศษวิญญาณแรดนะครับผม หนึ่งร้อยเศษโอ้ตาย น่าจะเป็นของเอาไว้อัพนะท่านผู้ชมนะเนี่ยของข้างในก็จะมีประมาณนี้ อันนี้คือ อ่าแสงดาวเดือนเงานะแสงดาวเดือนเงานะครับผม ก็จะเปิดได้ประมาณเนี้ยเนี่ยใช้ทั้งหมดหกสิบเศษนะก็จะมีลุงเพลิงอยู่นะก็ก็ถือว่ายังดีอ่ะยังมีลุงเพลิงอยู่นะครับผม เนี่ยด้านล่างก็จะมีแบบสีทอง แล้วก็อื่นๆก็จะเป็นที่เราเปิดได้เมื่อกี้แหละนะครับผมเป็นอ่าเศษวิญญาณแรดเนาะก็น่าจะเอาไว้อัพขั้นนะครับผมเอาไว้อัพเลื่อนขั้นอะไรประมาณนี้นะจากที่เดานะเพราะว่ามันมาวันแรกไงก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง อ่าเนี่ยประมาณนี้ก็โอเคก็โอเคนะครับผม มีลุงเพลิงอยู่แต่ก็ต้องมาสุ่มกันอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านของ สมบัติซัสซาตรงนี้หน่อย โอ้มันจะแตกต่างกันคนดู ไม่เหมือนกันนะแต่ก็คล้ายๆนะครับผมคล้ายๆแต่ไม่เหมือนเนี่ย ชุดอะไรต่างๆนานาคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับผม อ่าเฮ้ยหรือว่าเหมือนวะหีบ แถวนี้มีอ่า หกไปสิบสองสิบสองไอ้นี่อันนี้มีเท่าไหร่ เฮ้ยเหมือนกันนี่หว่าคนดูเหมือนกันเปียบเลย แต่ด้านล่างเนี่ยคือ มันได้เป็นชิ้นเลยนะครับผม สำหรับใครที่สุ่มอันแรกเนี่ย คือมันสามารถใส่ได้เลยนะครับผมแต่ไออันเนี้ยคือมันเป็นเศษ แต่ทุกอย่างคือเหมือนกันนะฮะ อ่าโอเคโอเคเข้าใจละคือไอ้คลื่นทรายซัดซานะครับผมคือได้เป็นชิ้นเลยไม่ต้องสะสมเศษ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เล่นเป็นสายฟรีก็ต้องอ่าเปลืองตำลึงทองกันหน่อยละไอ้เหี้ยเปลืองเยอะด้วยนะครับผมใช้เยอะด้วยตำลึงทองอ่ะใช้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้หนึ่งหมื่นนะครับผมสัปดาห์ละหนึ่งหมื่น แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นชิ้นเป็นอันก็ยี่สิบเก้าบาทนะครับผม ยี่สิบเก้าบาทก็คือได้เลยสองอันก็ต้องไปลุ้นว่าจะได้อะไรนะฮะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวที่เหลือค่อยอัปเดตเพิ่มเติม ในส่วนต่อมานะครับผมหมากรุกนะนี่เลย ทางด้านของสงครามหมากรุกนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ในวันนี้สดๆร้อนๆเลยเช่นกันนะโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเล่นยังไงเนาะ ป๊าบ อุ้ยมันต้องท้าดวลคือเคลียร์ด่านทั้งหมดแปดสิบ อ่าแปดสิบในสี่เกมเพื่อปลดล็อกอืม อันนี้เหรอด่านหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวลองลองสักหน่อยก็แล้วกันนะอ้าวผ่านเลยเหรอ ผ่านง่ายยังอ่ะ หรือว่าเราเราเราต้องเล่นอันนี้แล้วก็ไปสุ่มได้ปะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวกดข้ามเลยแล้วกัน อ่ามันบอกว่าให้กี่ด่านนะสี่สิบใช่ปะ สี่สิบ โอ้นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู เนี่ยแล้วมันก็จะได้ป้ายแบบเมื่อกี้มาว่ะอ๋อนี่ไงอันดับ โอ้ติดอันดับได้ของด้วย โอ้โห คุณพิมพ์นี่คือแบบได้รัวๆเลยว่ะ พิมพ์ พี หนึ่งทั้งนั้นเลยอะ แปลว่าเขาแบบ เล่นตั้งแต่เที่ยงคืนรีบเล่นเลยนะเนี่ยดูดิโอ้ผ่านด่านคนแรกด้วย อันนี้เดี๋ยวเราต้องดูว่าเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะฮะ เอาไปแลกอะไรได้บ้าง ถือว่าโอเคนะครับผมมันไม่ต้องกดข้ามไป อ่าทีละด่านทีละด่านนะก็คือกดข้ามเฉพาะด่านที่มันลงท้ายด้วยสิบ สิบห้า ยี่สิบอะไรเงี้ยถือว่าโอเค อ่าโอเค สี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่ประมาณสี่สิบพอ เอาแค่ประมาณสี่สิบพอ อยากรู้แค่ว่ามันจะเปิดแบบภาพหรือว่าเปิดอ่า status ยังไงเฉยๆ จะได้ให้คนที่แบบเลิกเล่นไปแล้วเขาดูด้วย อ่าจะได้ตามทันเนาะ จะได้ตาม patch กันทันนะครับ นี่ โอเคสามสิบห้าละ เหลืออีกด่านเดียว อ่าสี่สิบมันบอกให้ถึงสี่สิบ โอเค เป็นยังไงสี่สิบละ ก็โอ้ไม่ได้คนดูต้องแปดสิบเลยอ่ะ มันต้องแปดสิบเลยอ่ะคนดู มันถึงจะเปิดไอ้ตรงนี้ได้อ่ะ หมากรุกด่านหนึ่งเนี่ย คือมันจะเพิ่มผลผลิตครับผมเนี่ยเหมือนเพิ่มผลผลิตอะไรอะไรพวกเนี้ยนะฮะอ๋อนี่เร่งความเร็วบอทนะฮะ อืม สามครั้งต่อหนึ่งวัน นี่ไงร้านค้าคนดู ร้านค้าหมากรุกนะครับผม ไอเนี่ยที่เรารับเมื่อกี้เห็นไหมที่เรารับตรงเนี้ย คือสามารถเอาไปซื้ออ่าป้ายปิดทองนะครับผมป้ายปิดทอง อ่า ป้ายปิดทองเรามีอยู่สิบอันป้ายปิดทองเอาไปทำอะไรวะใช่อันนี้ปะอันเดียวกันปะเนี่ย เฮ้ยเราได้ป้ายคำสั่งมาด้วยอ๋ออันเดียวกันคนดูก็คือไปเล่นหมากรุกนะครับผมไปเล่นหมากรุกแล้วเอาหมากรุกอ่ะมาสุ่มอันนี้ ของที่ได้จากหมากรุกอ่ะเอามาสุ่มนะครับผมนี่ นี่ไงอันนี้จะได้เป็นเศษนะครับแต่อีกอันนึงอ่ะก็คือจะได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยเรามีอยู่หกเนาะอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวลองสักหน่อยก็แล้วกันมันอยู่ไหนๆวะเนี่ย ผมก็โอ้โหดูดิ quest ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ อ่ะสงครามหมากรุกเอาหน่อยแล้วกันนะ เมื่อกี้เรามีอยู่หกอันเนาะคนดูเนาะ โอ้ยดีอ่ะไม่ต้องเติมนะครับผมแบบนี้สายฟรีก็สบายเลยนะ ถือว่าโอเคถือว่าโอเค เดี๋ยวต้องหาป้ายลุงก่อนคือมันต้องมีคนผ่านด่านเท่านั้นอ่ะคนดู มันต้องมีคนผ่านด่านเท่านั้นถึงจะได้ป้ายอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาไปถึงตรงไหนกันละ อู้น่าจะนานแน่เลยมันตั้งชั้นเจ็ดเอาเป็นว่าสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผม ไม่รอละถ้าเกิดไม่งั้นน่ะโอ้โหคลิปกูยาวแน่สุ่มไปเลยแล้วกันนะทีละหนึ่ง มันจะออกยังไงมันก็ออก ไป โอ้โหสีทองว่ะคนดู อะไรเนี่ยอ๋อดาบตะวันจันทรานะครับผมโอเคอุ้ยมันเพิ่มพลังลบทันทีเลยนี่หว่าอ่ะอันต่อมาครับผม โอ้สีทองอีกแล้ว อันนี้ได้อะไร โอ้โหได้หมวกครับผมหมวกทองแดง พลังลบขึ้นมาอันต่อมา โอ้สีทองอีกแล้ว อันนี้ได้ขวานนะครับผมขวานชวนหัวนะฮะ ขวานส่วนหัวโอ้สีทองหมดเลยอะ ทวนราชัน อีกสองอันคนดู โอ้อันนี้อันนี้สีลุงอันนี้สีลุง อ่าสีลุงครับผม ยาได้ยาชาไว้ฮะ โอ้พลังลบขึ้นเอาเรื่องอยู่โอ้สีทองอีกแล้ว อุ้ยออกยากนะเนี่ยลุงเพลิงนี่ผมว่าน่าจะออกยากเอาเรื่องอยู่อะ ลุงเพลิงน่าจะออกออกยากเอาเรื่องอยู่คนดู ขนาดผมสุ่มไปหกครั้งอะ มันออกแค่อันเดียวเองแล้วออกสีลุงด้วยประเด็น เดี๋ยวนะสมบัติอ๋อนี่ไง พอได้สมบัติเสร็จแล้วก็เอามาอัพตรงนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเอามาอัพตรงนี้หลังจากเลื่อนขั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ status ด้านล่างนะครับผมอ่านี่เห็นไหมแล้วก็ต้องใช้หินสีแดงเมื่อกี้จากผ่านด่านอะหยกวิญญาณแรดเนี่ย เอามาอัพนะครับผมเพื่อที่จะได้ เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนขั้นต่อไปก็จะได้ทางด้านของอ่าพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมนะเลื่อนขั้นมีทั้งเลื่อนขั้นแล้วก็เพิ่มดาวด้วยนะ เนี่ย มีทั้งเลื่อนขั้นแล้วก็เพิ่มดาวนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้จะเป็นทางด้านของชุดเซต ชุดเซตนะครับผมแน่เห็นไหมมันจะมีเซตของมันอยู่หลังจากใส่ครบเซตเนี่ยก็จะได้ไอ้พวกพลังป้องกันป้องกันเวท เอช พี อะไรพวกเนี้ยนะครับผมนะถ้าใส่ครบเซตมานะอันนี้คือขาดแค่ชิ้นเดียวนะฮะ อ๋อโอเคโอเคโอเคก็ถือว่ามีอะไรให้ทำเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเกมบันทึกลับสามก๊กอ่ะมันตันแล้วนะครับผมคนดูคือแบบไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ถือว่าโอเคที่อัปเดตทางด้านของกิจใหม่เข้ามานะครับผมคนดูจะได้ไม่น่าเบื่อแล้วก็เดี๋ยวขออัปเดตทางด้านของ อ่ากิจ ตู้รุ้งเพลิงหน่อยแล้วกันนะครับผมตู้รุ้งตู้รุ้งเพลิงก็อัปเดตทางด้านของ อ่าตัวละครเจนสองมาแล้วนะครับผมรุ้งเพลิงเจนสองมาแล้วแล้วก็ซื้อป้ายดองไว้ก่อนนะครับผมสี่สิบป้ายนะใช้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะแต่ของเราคือมันอ่าตำลึงทองไม่พอนะครับผมช่วงนี้ตำลึงทองขาดแคลนก็รอไปก่อนก็แล้วกันนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมตะลุยพันทัพนะตะลุยพันทัพอันนี้ก็เห็นแว่วๆว่าอัปเดตทางด้านของ เสื้อนะครับผม อยู่ไหนละ นี่ไง อัปเดตขนนกไทจีนะครับผมชุดคลุมขนนกไทจีเข้ามานะฮะในรอบนี้นะเป็นสินค้าใหม่นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่ขนนกไทจีนะครับผมก็สามารถมาแลกได้แล้วนะครับผมนะนี่ทางด้านของตะลุยพันทัพนะฮะประมาณนี้เลยนะคนดู อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาอัพให้ดูแล้วกันสำหรับสมบัตินะว่ามันทำยังไงแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นทางด้านของหมากรุกให้ด่านมันตันก่อนก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเพิ่งตื่นนะฮะตามคนอื่นไม่ทันละ <laughs> เดี๋ยวไปรีบเล่นก่อนฝากด้วยร้านเติมเกมของเรานะครับผม PowerPay นะฮะกับ Power Gacha เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันเลยนะครับผมนะสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม